กับซีรีส์เรื่อง Run On นะฮะ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Run On นะครับ ก็เป็นซีรีส์ใช้คำว่าเป็นซีรีส์มวยรองเรื่องหนึ่งเลยนะฮะที่ตอนแรกผมก็แบบเออตั้งใจจะดูหลายรอบแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูสักที แต่หลังจากนั้นครับก็มีหลายๆท่านครับก็ได้แนะนำผมครับว่าแบบเฮ้ย Run On ต้องดูครับเรื่องนี้สนุกน่าสนใจมากๆครับทำให้ผมก็ได้ลองมาดูครับ ซึ่งจริงๆก็ต้องยอมรับเลยครับว่า ครั้งแรกที่ได้มาดู Run On เนี่ยถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆนะครับ คือต้องบอกก่อนผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบโรแมนติก มีดราม่ามีกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องเฉยๆนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวหลักๆเลยที่ทำให้แบบเนื้อเรื่องมันน่าสนใจก็คือตัวของพระเอกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวคีซอนกยอมนะครับที่รับบทโดยอิมชีวานนะครับ ซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับก็เพิ่งฝากผลงานไปนะครับในเรื่อง Stranger from Hell นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ตัวคีซอนกยอมนะครับก็เขาอ่ะเป็นนักกีฬาทีมชาติในเรื่องการวิ่งนะฮะซึ่งบอกเลยว่ามีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรเลยนะครับที่ทั้งรูปร่างหน้าตาของเขาก็สามารถเป็นนายแบบได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงครับเขาเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่อยู่อันดับสองมาตลอดนะครับ ไม่เคยได้อันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าด้วยฐานะครอบครัวด้วย background ของครอบครัวเนี่ยบอกเลยว่าทำให้เขาก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังกว่าอันดับหนึ่งด้วยซ้ำไปนะฮะ คือครอบครัวของซอนกยอมต้องบอกก่อนว่าเป็น ตระกูลที่ทุกคนในบ้านดังหมดเลยครับพ่อเป็นสสแม่เป็นดาราใหญ่พี่สาวเป็นโปรกอล์ฟนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยติดอันดับแบบ ในวงการตลอดนะฮะทำให้ตัวพระเอกของเราก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้บางทีก็จะถูกเป็นตัวแถมของคนในครอบครัวครับเวลาไปโดนแนะนำก็แบบอ๋อลูกท่านสสอ๋อลูกชายของดาราดังอ๋อน้องชายของโปรกอล์ฟนั่นเองนะครับทำให้พระเอกก็รู้สึกว่าแบบตัวเองก็ อ่าไม่ได้มีคนที่รู้จักเขาจริงๆหรือว่ามีคนสนใจเขาจริงๆส่วนใหญ่จะมองว่าเขาเป็นอ่าชื่อเขาไปแปะกับคนนู้นคนนี้มากกว่านะครับ ซ้ำร้ายนะครับก็คืออ่าอดีตของพระเอกคนนี้เนี่ยก็คือตลอดมาคือถูกพ่อที่เป็นสสถูกขีดกำหนดเส้นทางมาเลยว่าเฮ้ย ต้องเป็นนักกีฬาต้องเป็นทีมชาติอ่ะเล่นกีฬานี้ไม่ได้อ่ะมาเตะบอลไหมเตะบอลไม่ได้มาวิ่งไหมอะไรโน่นนี่นั่นครับทำให้พระเอกของเราอ่ะถูกกำหนดเส้นทางมาตลอดชีวิตเลยครับไม่เคยได้เลือกเส้นทางของตัวเองเลยนะครับทำให้เขาก็ได้แต่เก็บความรู้สึกของเขาไว้นะครับฝืนยิ้มมาตลอดนะครับ พระเอกคนนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงตัวคังแทมากๆเลยครับในเรื่อง It's Okay to Not Be Okay นะครับคือเขาเป็นคนที่ ฝืนยิ้มพยายามทำให้ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบเออก็มีความสุขดีนะครับแต่จริงๆอ่ะคือเขาเป็นคนที่แบบ เศร้ากว่าใครรู้สึกแบบเจ็บปวดมากกว่าใครนะครับแต่ว่าและถึงแม้ว่าเขาจะเติบโตมาในครอบครัวที่แบบไม่ได้อบอุ่นมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนดีอยู่ครับเขายังคงเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอครับยอมที่ตัวเองจะเป็นคนเจ็บมากกว่าเสมอครับทำให้พระเอกก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ในเหตุการณ์ในเรื่องก็ทำให้เขาก็ได้ไปพัวพันครับเกี่ยวกับในวงการกีฬานักวิ่งนะครับซึ่งมีการกลั่นแกล้งกันนะครับมีการที่ใช้คำว่าสอนระเบียบรุ่นน้องมั้งครับมันจะเป็นปัญหาของวงการกีฬาของเกาหลีที่แบบมีจัดชั้น รุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องครับ ซึ่งมีการทะเลาะกันมีการแบบทำร้ายร่างกายกันโดยอ้างว่าเป็นการสอนเป็นการจัดระเบียบอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้มาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ในขณะนั้นเองครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็อีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือตัวนางเอกของเรานั่นก็คือตัวโอมิจูนะครับที่รับบทโดยชินเซคยองนะครับ ซึ่งนักแสดงสาวคนนี้ก็เพิ่งมีผลงานล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับกับเรื่อง Rookie Historian กูแฮรยองนะฮะซึ่งก็ฉายทาง NETFLIX ด้วยนะฮะไปดูกันได้นะครับ ก็ บทบาทของนางเอกเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าในบทก็คือเธอเป็นนักแปลบทภาพยนตร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็คือคนที่ใส่ซับไตเติลในหนังใหญ่ๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง เขาก็ได้มีการมาพูดถึงในวงการของภาพยนตร์นะครับ โดยเน้นเฉพาะนักแปลด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนโดยรวมถึงผมด้วย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจริงๆ บทบาทนี้สำคัญมากนะฮะ เพราะว่า เขาจะเป็นบทบาทหนึ่งที่ต้องคอยนะครับดูภาพยนตร์นะครับดูทั้งเรื่องเลย แล้วก็มาตีความ แล้วก็มาแปลเป็นภาษาของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องก็มีความยากง่ายไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งมีทั้งภาพยนตร์แบบสายหลักมีสายรองหรือภาพยนตร์อินดี้อะไรพวกนี้ทำให้นางเอกเองอ่ะต้องเป็นคนที่แบบเข้าใจถึงความรู้สึกถึงสิ่งที่เขาจะมาสื่อในภาพยนตร์นั้นๆครับแล้วก็มาแปลให้คนดูครับ ซึ่งนางเอกก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆในสายอาชีพนี้นะครับ แต่ว่าเธอครับก็โดนเปรียบเทียบบ่อยๆนะครับว่าจริงๆที่โด่งดังมาได้ก็เพราะว่าหน้าตาของเธอนั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันก็คือว่าทุกครั้งอ่ะเวลาเราดูภาพยนตร์จบนะครับแล้วก็จะมีพวก end credit ขึ้นนะครับเราไม่เคยอยู่ถึงตอนจบเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่อ่ะนักแปลจะมีชื่อขึ้นสุดท้ายครับว่าแปลโดยอะไรครั้งนี้ซึ่งตัวโอมิจูเองก็คอยที่จะดูว่ามีชื่อของเธอขึ้นหรือเปล่าด้วยนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเธอนั่นเองนะครับทำให้เราก็มารู้สึกถึงว่าเฮ้ยอาชีพนี้จริงๆก็สำคัญครับเป็นอีก คนหนึ่งในสายภาพยนตร์ที่เราควรจะให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะฮะตัวนิสัยของนางเอกเราจริงๆ ก็จะเป็นคนที่แบบพูดตรงไปตรงมาครับคิดอะไรพูดอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีงานอดิเรกในการสะสมปืนโมเดลด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งฉากแรกๆที่เราเห็นแบบคู่พระนางมาเจอกันก็จะเห็นการที่มีการถือปืนใส่กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกตอนที่ผมดูก็ผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันหนังแนวไหนกันแน่เนี่ยอ๋อจริงๆมันเป็นปืนปลอมนะฮะไม่ต้องตกใจไปนะฮะ ซึ่งตัวนางเอกก็ มีเหตุการณ์นะครับที่ทำให้เธอก็ได้มาเป็นล่ามของพระเอกนะครับทำให้ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันนะครับทำให้เรื่องราวทั้งหมดจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับ ที่นางเอกจะคอยมาเปลี่ยนพระเอกนะครับ จากคนที่ อยู่นอกเส้นทางในชีวิตมาตลอดครับ ได้กลับมาสู่ลู่ทางของตัวเองนั่นเองนะครับพล็อตเรื่องจริงๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือการที่แบบเอ่อพระเอกก็เป็นนักกีฬาที่จริง ๆ ก็อยู่ในช่วงที่โด่งดังพอสมควรครับ แล้วก็ไปพัวพันเกี่ยวกับการรังแกกันของรุ่นพี่รุ่นน้องครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่ออาชีพของเขาก็ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนางเอกก็ได้เข้ามาเป็นล่ามของพระเอกพอดีครับทำให้ทั้งสองคนก็เจอกัน แล้วก็โอ้รักกันโคตรเร็วเลยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของนางเอกนะฮะ ทีนี้นะครับหลังจากที่ผมดูไปประมาณเอ่อหกตอนแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เป็น key สำคัญนอกเหนือจากพล็อตหลักๆ ของเรื่องที่เน้นเรื่องวงการภาพยนตร์หรือวงการกีฬาครับซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือตัว character ของพระเอกเลยนะฮะจริงๆนางเอกก็ดีนะฮะแต่ผมว่าเรื่องนี้พระเอกโดดเด่นมากๆเลยนะครับคือ ตัวคีซอนกยอมเนี่ยเป็นพระเอกคนหนึ่งที่ออกแนวแบบเออเออนิ่งๆมึนๆทำแบบก็แบบ อืมครับก็อย่างนั้นก็ได้ครับอะไรประมาณนี้เป็นคนนิ่งๆดูมึนๆแล้วก็เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับคือแบบบางทีนั่งอ่านไปแบบจะพูดกำกวมทำไมจะพูดให้งงทำไมว่าแบบบางทีเขาก็พูดเหมือนเขาเข้าใจของเขาอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยคนนี้มันมีของแฮะ <laughs> และที่สำคัญก็คือว่าพอดูไปพักหนึ่งครับปรากฏว่าเอ้ยคนนี้มันไม่ได้กวนแฮะมันแค่แค่แบบว่าเขาอาจจะแบบมีสไตล์การพูดของเขาเขาไม่ค่อยแบบมีเพื่อนเยอะอะไรประมาณนี้ครับแต่จริงๆอ่ะเป็นคนดีมากเป็นคนที่แบบ ทำอะไรนึกถึงคนอื่นเสมอเลยเป็นคนที่เสียสละสุดๆนะครับแล้วก็มีอะไรนี่คือสุภาพบุรุษมากๆกับนางเอกนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเวลาคนสองคนเข้าคู่กันน่ะคือผมชอบแนวคิดที่ว่าเขาเอานางเอกเป็นนักแปลภาพยนตร์นะเพราะว่าเอ่อสุดท้ายอ่ะตัวนักแปลคนเนี้ยคือเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์ถึงนิสัยของตัวละครหรือว่าหนังภาพยนตร์ที่ยากๆได้ครับทำให้นางเอกก็มาเหมือนวิเคราะห์แล้วมาเข้าใจตัวของพระเอกนะฮะทำให้คู่เนี้ยเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะครับเวลาเขาเข้าคู่กันเวลาเขาพูดคุยกันเนี่ยเป็นอะไรที่ ฟินมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเคมีคือดีนะฮะแล้วก็ฉากต่างๆ location ก็ทำได้สมกับ production ของ NETFLIX นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ สายที่แบบชอบโรแมนติกนี่แนะนำสุดๆนะฮะแล้วก็เคมีสายที่แบบชอบดูแล้วแบบพระเอกพระเอกไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะแต่ว่าบอกเลยว่าแสดงได้น่ารักมากๆนะครับแล้วก็นางเอกเรื่องนี้นี่คือหน้าตาเธอโดดเด่นอยู่แล้วครับแล้วก็มาเข้าคู่กับพระเอกคือดีเลยนะฮะแต่เรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้แบบปล่อยให้เราดูแค่คู่พระนางอย่างเดียวครับจริงๆยังมีคู่พระรองนางรองด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเด่นไม่แพ้กันเลยนะจริงๆตัวนางรองเนี่ยเด่นกว่านางเอกอีกนะครับเพราะว่านางรองของเราก็คือตัวประธานซอดันอาครับที่รับบทโดยชเวซูยองนะครับซึ่งนักแสดงสาวคนนี้ก็มีผลงานล่าสุดก็คือเรื่อง Tell Me What You Saw นั่นเองนะครับตัวซอดันอานะครับก็เป็นประธานบริษัทเอเจนซี่ด้านกีฬานะครับที่เป็นต้นสังกัดให้กับพระเอกอยู่นั่นเองนะครับที่คอยดูเรื่องชื่อเสียงต่างๆดูเรื่อง งานโฆษณารับงานโน่นนี่นั่นครับเป็นคล้ายๆกับเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็เป็นทายาทของบริษัทใหญ่ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องพยายามที่พิสูจน์ตัวเองเพราะเธอเป็นผู้หญิงครับในการที่จะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเธอก็ทำบริษัทเองได้ครับทำให้เธอก็มาจัดตั้งบริษัทของเธอเองแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางครับในการดึงพระเอกเข้ามาดึงพี่สาวของพระเอกเข้ามาครับเพื่อสร้างแบรนด์ให้กับตัวแบรนด์เสื้อผ้าของเธอนะฮะแล้วก็ตัวเธอเองก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเธอบางส่วนครับที่จะมีปัญหากับพี่น้องของเธอไม่ว่าจะเป็นพี่ชายหรือน้องชายพวกนี้ที่คอยมาป่วนเธอตลอดนะทำให้เธอก็เป็นหญิงคนหนึ่งที่สตรองมากๆนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาเธอ เข้าคู่กับพระเอกเนี่ยคือเป็นอะไรที่ประสาทแดกมากครับเพราะว่า <laughs> ทั้งสองคนอ่ะเป็นผมไม่รู้นะคนมันเป็นเพราะว่าสไตล์การพูดหรือว่าคนเขียนบทเขาเขียนบทแบบนี้มานะฮะคือสองคนนี้เป็นคนที่พูดอะไรแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องครับยิ่งเข้าคู่กันคือแบบ ต้องแบบนั่งดูซับดีๆเลยว่าแบบมันคุยอะไรกันอะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกครับไปลองดูครับ ยิ่งเวลาแบบพระเอกกับประธานคุยกันนะฮะอย่างงงนะฮะ ซึ่งคนที่จะมาคู่กับประธานสอนั่นก็คือตัวอียองฮวานะครับที่รับบทโดยคังแทโอนะครับ ซึ่งนักแสดงชายคนนี้ครับแน่นอนครับผลงานล่าสุดของเขาก็คือเรื่อง The Tale of Nokdu นั่นเองนะครับในบทของตัวร้ายในเรื่องนะฮะตัวไอองค์ชายหนึ่งอย่างตัวนั้นนะฮะคนนั้นเลย <laughs> เรื่องนี้ก็พลิกบทบาทเหมือนกันนะครับ กลับมากลายเป็นนักศึกษาครับยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ นักศึกษาสายศิลปะนะครับที่ทุกวันนี้ก็เรียนไปด้วย แล้วก็มีสอนพิเศษด้วย แล้วก็มีงานวาดภาพเป็นงานอดิเรกด้วยนะครับ ที่วันหนึ่งนะครับผลงานภาพของเขาครับก็ได้ไปเตะตาต้องใจของประธานซอนะครับทำให้ทั้งสองคนก็เริ่มเข้ามารู้จักกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมดูก็คือแบบเพิ่งเริ่มต้นการรู้จักกันนะฮะแล้วก็มีเงื่อนไขบางอย่างครับทำให้ตัวยองฮวาเนี่ยก็ได้มาพัวพันกับประธานซอด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคู่นี้เคมีไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะมันเป็นความแตกต่างระหว่างแบบ ประธานบริษัทใหญ่โตที่มีแบรนด์ของตัวเองกับนักศึกษาสายศิลปะที่ยังเรียนไม่จบครับมันเป็นมันคงเป็นอะไรที่ประหลาดพอสมควรครับ ยิ่งเวลาถ้าเกิดพอจะมาคู่กันแล้วชอบกันจริงๆเนี่ยต้องรอดูว่าสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ทำให้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมบอกเลยว่า น่าจะฟินจิ้นไม่แพ้กับคู่พระนางแน่นอนนะครับ ก็ทำให้นะครับตัวซีรีส์เรื่อง Run On นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบ อ่าสายโรแมนติกสายที่แบบเคมีดีๆนะครับมีคู่ทั้ง คู่พระนางคู่พระรองนางรองด้วย ซึ่งแบ่งคู่กันชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบลีลาอะไรเยอะครับ ทั้งสองคนชอบกันเร็วมากนะฮะแล้วก็เราก็จะฟินจิ้นไปกับคู่พระนางของเรา แล้วก็คู่พระรองนางรองด้วยนะฮะแต่ว่าสำหรับสายที่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็ ยังมีเรื่องของวงการกีฬา มีเรื่องของเอเจนซี่โฆษณาเกี่ยวกับงานกีฬาด้วย แล้วก็มีมีเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ด้วยนะครับ ซึ่งพอจะก้อมแก้มก้อมแก้มไปนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าวิ่งนำรักนะครับ แต่จริงๆก็รักนำวิ่งนะฮะ <laughs> รักเรื่องรักเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเราดูกันได้เพลินๆเลยนะครับ เรื่องนี้มันทำให้ผม ไปนึกถึงเรื่องเอ่อ Weightlifting Fairy Kim Bok Joo นะฮะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มุ้งมิ้งขนาดนั้น อาจจะแบบไม่ได้แบบเคมีระดับ S ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับผมเชื่อว่าคุณจะหลงรักตัวละครพระเอกแบบผมเลยว่าคนนี้เล่นดี แล้วก็เราจะคอยลุ้นไปว่าสุดท้ายเนี่ยคู่พระนางครับจะลงเอยยังไงครับ แล้วก็ตัว พระเอกของเราอย่างตัวคีซอนกอมเนี่ยจะสามารถหาลู่ทางของตัวเองได้หรือไม่นะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Run On นะครับวิ่งนำรักครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Run On นะครับวิ่งนำรักนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ยังฉายอยู่ช่องทางของ NETFLIX นะครับไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้น่าจะมีทั้งหมด สิบหก ตอนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย